ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี ห้าร้อยเจ็ด ตอน ปาฏิหาริย์หลวงปู่สวงในหมู่บ้านบังบด ชีวิตของทุกคน ไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบเสียทุกคน เพราะว่าแต่ละคน ต่างก็มีกรรมเก่าติดตามมาในแต่ละภพแต่ละชาติ เหมือนชีวิตของคุณจักริด ที่ไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่สวงเลย เพราะพื้นที่ที่อยู่นั้นเป็นภาคเหนือของประเทศไทย คือจังหวัดพะเยา คุณจักริดใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ชอบอยู่คนเดียวในไร่ในสวนตามธรรมชาติ ชอบความสงบ และก็ได้พบกับสิ่งเร้นลับภายในสวน จากที่ได้พบเจอกับสิ่งแปลกๆ จึงไปสอบถามกับคนทรง และคนทรงได้บอกว่า พื้นที่สวนตรงนี้เคยเป็นเมืองมาก่อน จนกระทั่ง คลิปของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ได้กระเด้งมาที่โทรศัพท์ของคุณจักริด จึงทำให้คุณจักริด ได้รับรู้เรื่องราวของหลวงปู่สวง และเกิดความศรัทธาขึ้นมาอย่างแปลกประหลาด เช่น ในวันโกนวันพระ จะได้ยินเสียงประโคมแห่รำฟ้อนดังทั้งคืน และยังได้เห็นเหล่านางฟ้ามาร่ายรำอย่างสวยงาม
ผมเป็นคนที่ว่า ถ้ารับปากแล้วก็อยากจะถ่ายให้ดูเนาะ มีทั้งหินมีตาแล้วก็ ลูกแก้ว แล้วก็มีทั้ง เล็บ นางฟ้าด้วยเนาะ
แต่ก่อนที่เหล่านางฟ้าจะจากไป ยังได้ทิ้งที่สวมนิ้ว ในระหว่างการฟ้อนรำให้ด้วย ซึ่งคุณจักริด ยังได้เก็บรักษาเอาไว้อย่างดี คุณจักริดยังเล่าต่ออีกว่า ในบางครั้งที่โทรศัพท์ของคุณจักริดที่มีสองเครื่อง โทรเข้ามาหากันเอง ทั้งๆที่สองเครื่องในเวลานั้น อยู่ห่างกันประมาณหกเมตร เรามารับฟังเรื่องราวที่แสนจะอภินิหารของคุณจักริดไปด้วยกันเลยครับ
อาจารย์อะไรใจเนาะ
ใช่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 
อ๋อครับ
เออเออ
เพราะว่า
เอา
ผมไม่ใช่พูดเล่นนะเพราะอาอาจารย์เพราะว่าผมที่มาอยู่นี่ผมอยู่คนเดียวผมก็
ใช่ใช่ อืม
มันเป็นเมืองเก่าไง
เหรอ
อาจารย์ครับที่สวนผมนี่นะ
เป็นเมืองเก่า
เมืองเก่าที่มันมีอะไรนะที่มันมีเขาเรียกว่ากูกูที่มันมีดินกี่ดินอะไร เป็นพระธาตุเก่าพวกอันนั้นพวกนั้นน่ะแต่มันทรุดโทรม
เหมือนกับเขาเรียกว่าเมืองบังบดอะไรป่ะ
ครับที่ผมมาอยู่ใหม่ๆนะอาจารย์
ใช่ไหม อืม
ถ้าวัน วันไอ อะไรวันโกนวันพระ
อืม
ที่สำคัญสำคัญเนาะมันจะ มีเสียงแห่เสียง อาจารย์เคยได้ เห็นฟ้อนเล็บไหมเสียงอย่างนั้นอ่ะ
อ่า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 
ตื่นตึงตื่นตึง บางทีทั้งคืนอ่ะอาจารย์
อืม
แต่แต่บางทีก็ถ้าบางพระบางทีก็สวดนะอาจารย์
อืม
สวดแต่มันก็เสียงไปทางนั้นอ่ะเสียงไปทาง ผมยังฝันเลยว่า เห็นคนเยอะมันแต่งตัวสมัยโบราณแล้วก็เขาไม่ทักผมหรอกผมยืนดูเขาก็เดินเข้าไปใน
อืม
ที่ พระธาตุพระเทิดอะไรเขานั่นแหละผมก็ว่าเขาทำอะไรกัน
อืม
แต่ที่ผมเห็นนางฟ้านี่คือ สวนผมมันมีต้นโพใหญ่ ต้นโพใหญ่นี่ก็คือเมื่อก่อนมันก็คงจะเป็น
เหรอ
ลานวัดลานอะไรพวกนั้นแหละอาจารย์
อืม
แต่พระเพอะนี่ทางเขาเก็บไปไว้วัดไว้อะไรหมดแล้วเดี๋ยวนี้
อืม แล้วใน
มันจะเหลือแต่ดินจีเท่านั้น
ในสวนในสวนเราปลูกอะไรอ่ะ
ก็ปลูก เล็กน้อยเนาะอาจารย์เนาะมีต้นไม้ไม่ค่อยใหญ่อะ แต่
เออ
บริเวณใกล้ๆนี่มันจะมี สวนเขามีต้นไม้สักสูงประมาณยี่สิบเมตรอะไรเป็น
โอ้โห สูงใหญ่เลยอ่ะ
เอออาจารย์ผมลืมไป
อืม
วันที่ผมได้รูปมานั่นนะที่ผมว่าที่ผมว่าไม่มีเงินซื้อ
ได้ อืมอืม
บูชาเนาะที่ร้านรูปเนาะ
อืมอืม อืม
บอก บอกว่าเออพ่อปู่จะทำยังไงจะได้วันนี้นะแต่ปาฏิหาริย์มีจริงๆแล้วเขาก็จ้างไปผสมเทียม
<laughs>
<laughs> ได้เงินมาสามร้อยเออเอาเอาตอนเย็นนั่นเลยอะ
อืม
แต่ตอนเย็นนั่น ไก่ป่า มันจะสีแดงนะแต่ไก่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
อืม
มาอยู่กับไก่ผมเนี่ยอาจารย์
เหรอ
ครับ
อืม
แต่ก็ยังอยู่ ผมยังจับอุ้มเล่นเลยผมยังว่า
อ้าวมันไม่เชื่องเหรอ
ไก่ตาสวง <laughs> ไก่ไก่หลวงตาสวง
<laughs> เอ้มันเชื่
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยให้จับแล้วอาจารย์มันก็อยู่เนี่ย
มัน อ๋อ
แต่แต่ที่ อัศจรรย์ที่สุดนี่เป็นไปได้เนาะอาจารย์เนาะ โทรศัพท์ผมโทรหากันเอง
เออ
<laughs> ผมก็ลองรับดูไม่มีผมว่า อ่ะเป็นไงเป็นกันไม่กลัวก็ไม่กลัว ก็มันก็ดึกแล้วนะก็ประมาณป่ะน่ะผมหลับดึกด้วยเกือบเที่ยงบางทีก็ เที่ยงกว่าผมหลับนะมันติดนิสัยอย่างนี้แล้วครับอาจารย์ผมจะสวดมนต์ทุกวัน แล้วก็โทรศัพท์ผมโทรหากันเองผมอ่ะนี่เบอร์เรานี่ เอา
อืม
โทรได้ยังไงเครื่องนั้นอยู่ห่างกันประมาณ ข้างนอกมันก็ห่างกันประมาณสามวาอาจารย์สามวาก็หกเมตรนะเนาะ
อืม อืม
ผมไม่ได้จับสักเครื่องเลยอาจารย์ ให้ฟ้าดินเป็นพยานเลย
อืม
ผมไม่ได้พูดเล่นด้วยนะอาจารย์นี่นะ <laughs> ผมเป็นคนที่ตรงมากอะ
อืม เอาแล้ว
ผมก็รับดู
แล้วแล้วเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเรารู้รู้จักกับหลวงปู่สวงได้ไงรู้จักจากไหนมาก่อนเห็นภาพอะไรมาก่อน
ไม่รู้จักเลยพี่เลิศเอาให้ผมผมว่าที่ผม พูดกับอาจารย์เนาะผมว่า หลวงตาอะไรห้าร้อยถึงจะอยู่ห้าร้อยพรรษาผมก็ไม่ได้สนใจอ่ะ
อืม
ศาลากลางจังหวัดพะเยานะแกทำงานอยู่นั่นแหละ
อืม
พัฒนาสังคมเนาะเขาให้ผมผมก็พูดเล่นไปแล้วนี่ก็คงจะเทวดาอีกแบบหนึ่ง เอางั้นให้ผมมาเนี่ยเห็นไหมแกก็ยังหัวเราะเลยพี่เลิศคนคนศรีสะเกษอะพี่ อาจารย์ครับ
แกให้อะไรมา
เหรียญหลวงปู่สวง
อ๋อ
วัดไพรพัฒนาแล้วก็ท่ายืนน่ะ
อืม
ผมเอาใส่ถุงเสื้อไว้ประมาณ ปีกว่าอาจารย์
อืม
หลวงปู่แกก็ถ้าจะรำคาญถ้ายังไงก็ไม่ไง
<laughs>
<laughs> ตกลงป๊อกก็ถ้าผมไม่เห็นนี่ไม่ได้อะอาจารย์ แกคิดว่าคงจะไปจากดีกว่านะ
เออ อืม
แต่ผม ผมก็เออ ก็เดือนกว่าเนี่ยเนาะเกือบสองเดือนละ
อืม
ลูกสาวก็ให้โทรศัพท์อะไรเขาเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรเขาก็ ซื้ออินเทอร์เน็ตพ่ออยู่คนเดียวจะได้ดูอะไรบ้าง
อืม อืม
เมื่อก่อนผมไม่รู้เลยอาจารย์
อืมอืม
เพิ่งจะมาดูอินเทอร์เน็ตประมาณเนี่ย สองเดือนเดือนกว่าสองเดือนนี่แหละ
อืม อืม
เข้าผมว่าเออนี่ หลวงหลวงปู่สวง
อืม
ได้ยินอาจารย์ว่านะครับ
อืม
ผมก็เลยติดตามทุกวันอะลูกสาวมาดูโอ้ยกดทำไมเยอะแยะ เป็นสองสามร้อยกดก็ให้กำลังใจอาจารย์ <laughs> อภิชัยเอง <laughs> ผมก็กด อาจารย์ครับอันตอนที่ปีที่แล้วไปนี้ตอน วันออกพรรษาวันอะไรนะที่สิบสิบสองเพลงสิบสองเพน วันเพ็ญเดือนสิบสองอะไรนะที่
อืม
เขาปล่อยเปรตปล่อยอะไรเนี่ยอาจารย์ ปีนี้ ผมสวดอะไรนะ สวดพระกันไตรปิฎก
อืม
จบครั้งเดียวเมื่อก่อนผมพยายามหลายครั้งมันไม่จบ
อืม
พอกลางคืนมา <laughs> ตีสองกว่า เสียง เสียงเปรตร้องขอส่วนบุญ
อืม
ทั้งคืนน่ะ
อ่าให้เขานะ
ผมตื่นเช้ามาผมก็ ผมถามคนทรงอะไรว่าเขาอยู่นี่มานานเขาไม่ได้ไปผุดไปเกิดที่วัด
เหรอ
เขาผมก็เลย ทำบุญทำอะไรให้
อืมอืมอืม
ไปใส่บาตรผมจะใส่บาตรทุกวันนะเนี่ยอาจารย์
โอ้ดีดีดีอนุโมทนาบุญด้วย
ผมชอบอยู่อย่างนี้ผมไม่ไม่ค่อยชอบอะไรอะ ผม
เออ
มันลำบากมาตั้งเยอะนะออกโรงเรียนป ห้าจะขึ้นป หกก็ไม่ได้ขึ้นปหกแล้วจะจะเรียนต่อก็ไม่ได้ไม่มีเงินพ่อแม่
อืม อืม
ก็อย่างที่ว่าอายุเด็กอายุ หกขวบกว่าต้องไปส่งพ่อเอาหน่อไม้ เกือบทุกวันเนี่ยผมไม่ได้หลับได้นอนอ่ะอาจารย์เพราะว่าผม เมื่อก่อนลำบากมากอ่ะแต่แต่พ่อก็ซื้อควายมาตัวหนึ่งก็เกิดเกิดเกิดก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมี
อืม เออ
หลายกำลังก็ฟื้นตัวมาครอบครัวนะ
เออ
แม่ขอดูลูกแก้วแต่เราไปดันเชื่อที่
อืม
คนทรงบอกว่า ไม่ต้องให้ใครดู แต่ผมไปถามอีกครั้งเออก็ดูได้ไม่เอาติดตัวได้เมื่อก่อนผมไม่เอาติดตัวเลยนะอาจารย์
อืม เออแล้วแล้วแล้วอย่างอย่างเรื่องหลวงปู่สวงเนี่ยเออเราก็ได้เหรียญมาแล้วเราก็ยังอยู่ไหมเหรียญนั้นยังอยู่ไหม
อยู่ครับอาจารย์
อ๋อแล้วเราได้ฝันเฝนถึงไหมหลวงปู่
ฝันสองครั้งหลวงปู่มาบ้านเลขที่หนึ่งเก้าเจ็ดอ่ะ
เออ
แล้วก็ผมซื้อที่ว่าของผมมันโทรศัพท์ที่มันมาดังของผมนั่นเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด ผมซื้อไม่ถูกเนาะแต่เมียผมมาซื้อหวยมาเลมันก็ได้
อืม อืม
พันสองพันบาทเนี่ยไม่ได้เยอะมันซื้อไม่เยอะ
เหรอ เหรอ อืม
เพราะไม่ค่อยมีตังค์
อืม
หลวงปู่แกมาหามานั่งที่บ้านเนาะสองครั้งเนาะ แต่ ผมบอกตรงๆเนี่ย งูตัวใหญ่ที่เจอกลางทาง ผมบอก บอกงูว่าอ่ะเจ้าจะไปไหนอ่ะ แขนหลวงปู่สวงไว้ข้างนอกผมว่าเจ้าจะไปไหนงูมันยอมตายเลยอาจารย์มันไม่ไปไหนเลย ยาวเกือบ ยังไม่มีก็โน่นน่ะ ประมาณ สองเมตรกว่าอาจารย์
เป็นงูอะไรอ่ะ
แต่ไม่ใช่งูจงอางนะอาจารย์
อืม
แต่มันกลัวใหญ่มากน่าจะสามกิโลกว่านั่นแหละ เป็นงูสิงเนี่ยบ้านบ้านผมว่างูสิง
อืม
ผมว่าเจ้าจะไปไหนข้ามทางข้ามทางผมจะไปทุ่งเนาะ
อืม
หยุดเลยอาจารย์ไม่ไปไหนเลยไม่ยอมตายมอบไม่มีการว่าจะต่อสู้อะไรเราเลย
อืม
ผมก็ขับรถตอนแรกเห็นประมาณสักสามสิบเมตรอ่ะอาจารย์
อืม
ขับรถไปดู ผมทักหยุดปั๊บเลย
อืม
ปกตินี่มันไม่หยุดหรอกแต่นี่แขนหลวงปู่สวงนี่หยุดเลยอาจารย์ ผมก็ห้อยคอทุกวันนะเดี๋ยวนี้นะอาจารย์
อืมเออแล้วเวเวลาที่เรานอนอยู่ที่บ้านเนี่ยที่ว่าเออเราไปเห็นนางฟ้าอะไรอ่ะที่ว่าให้เล็บเรามา
ผมไม่ได้นอนบ้านผมนอนสวนอาจารย์สี่ปีกว่าแล้วผมนอนนี่
อ่าที่อ่า อ่านั่นแหละ อ่านอนในสวนนะเออ
เพราะว่าสวนผมมันมีต้นโพเนาะ ผมเห็นว่าผมฝันก็อยู่ในสวนเนี่ยผมฝันนะ ผมว่าโอ้ผู้หญิงคนนี้สวยรู้นี่แต่งตัวอย่างจักรๆวงๆนั่นแหละ ร่างไม่ใหญ่แต่เป็น ร่างเล็กเนาะร่างเล็กๆแต่ไม่ใช่เล็กเกินไปนะเล็กก็พอสมควรแต่สวย ผมเดินเข้าไปดูผม ผมว่า โอ้สวยรู้จนเดียวเดี๋ยวแกก็หลบผมไปเลย สี่ห้าวันเขาก็เอาเล็บมาให้
หมายถึงอะไรสี่ห้าวันนี่เอาเล็บมาให้ยังไงอ่ะเอามาให้แบบไหน
เอามาวางไว้ที่หน้าห้างครับ แล้วก็อีกสักสิบกว่าวันเอามาวางไว้อีกข้างหนึ่งอีกสิบกว่าวันเอามาไว้หน้าห้างอีก แล้วก็ประมาณอีกสองเดือนกว่าก็ครั้งสุดท้าย
อืม
ผมถามคนทรงเขาว่าจะได้สี่อันแค่นั้นนะครับ แต่ลูกแก้วนี่คือ ได้ทั้งสี่อาจารย์ ฟ้าดินเป็นพยานเนาะผม
ดูแล้วเป็นของเก่าไหม
เก่าครับอาจารย์
เหรอ
ผมมาดูกับ เล็บที่เมื่อก่อน แม่ของเด็กมันเป็น ช่างพรอะไรเนาะมันมันของใหม่มันคนละอย่างกันเลยอาจารย์
อ๋อแฟนแฟนเป็นช่างฟ้อนรำด้วยเหรอ
เมื่อก่อนนะครับ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นแล้ว มันเล็บมันก็ใหม่อ่ะมันก็อยู่บ้านนั่นแหละพวกนั้น
<laughs> อืม
แต่ผมก็เอาพกติดตัวอยู่พวกนั้นนะ ตอนที่จะทำพิธีลูกแก้วนี่ก็คือ คนทรงเขาว่าเออ มีเทพทั้งสามสิบสององค์ตามลูกแก้วแล้วทำไมไม่ใช้ให้เป็น ขอบุญบารมีของ ทุกๆพระองค์อ่ะเนาะรัชกาลที่ห้าบ้างรัชกาลที่เก้าบ้างเจ้าตากนเรศวร อะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็สวด ชินบัญชรบ้างอะไรบ้างเติมเข้าไปน่ะอาจารย์ ก็ลูกแก้วตอนนั้นไม่ค่อยมีคนมา ผมก็อยู่คนเดียวลูกแก้วไหลมาหาผมสามวันน่ะอาจารย์ไหลขึ้นเนินมา ลูกหนึ่งนะ
อืม
ผมก็เออพอวันที่สามผมว่าตัดสินใจกลัวตายก็กลัวเพราะว่า เมื่อก่อนคนแย่งเอาของที่ญาติที่ไปได้ของเก่าของอะไรตายไปแล้วผู้ใหญ่บ้านคนเก่านะ
อืม
คนเก่าเมื่อก่อนโน้น สามวันตายเลย <laughs> แย่งของเก่า
เออ
เขาก็ตามกันมาอยู่ เก้าลูกอ่ะเดี๋ยวนี้อาจารย์
เหรอ
ไม่ใช่ลูกเดียวนะเก้านะ
ลูกขนาดไหนกลมขนาดไหน
ลูกก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะอาจารย์ แต่มีแสง เอาสองต้นไม้ในต้นไม้จะกลับหัวหมดอาจารย์ สมมติว่าเราเห็นตั้งๆอย่างนี้มันก็ ต้นไม้จะ หันจากหัวจากลงข้างล่าง หันจากตังตังอะไรนะตัง ทางทางโคนมันจะขึ้นทางบนนี่นะ ผมก็พูดไทยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ <laughs> แต่หินมีตานี่ก็ ผมว่าเออตอนนั้น นาผมอยู่ใกล้ๆพระธาตุภูขวางเนาะ ก็ขุดสระขุดอะไรที่นาที่นานั่นแหละก็ลึกประมาณ ตอนแรกอย่าลงสามเมตร มันเป็นหินเอาลงบางที่ก็ลงสามเมตรได้บางที่ก็ลงสองเมตรครึ่ง มันมีอยู่ลูกหนึ่งเขาไม่เอาไปผมเห็นตามีสองตาเลย ผมดูที่ไหนจะไม่มีเลยหินผมดูใน YouTube อะไรไม่มีเอออะไรนะ ที่อินเทอร์เน็ต ไม่มีเลยให้ลูกสาวดูก็ไม่มี ผมว่าอยากจะรู้ว่า ประวัติหินมีตานี่จะเป็นยังไง แต่แต่ก็มี คนรักษาเหมือนกันนะอาจารย์นั่นนะ
เออ
คนมาเที่ยวที่บ้านตอนนั้นผมอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง ตอนนี้ละทิ้ง ทิ้งไว้เนาะ เขามาเหยียบ เล่นในผมผมไปหาหมอหมดไปเป็นสี่ห้าพันก็ไม่หาย ไปถามคนทรงเขาก็ว่าให้เอา น้ำขมิ้นส้มปล่อยอะไรไปสระเกล้าดำหัวหายอาจารย์
เออ
เขาบอกว่าปล่อยให้คนอื่นมาเหยียบหัวเขา
อืม
ตอนนี้ก็เลยย้ายมาไว้บ้านที่เขายกขึ้น ก็อยู่พอสมควรแต่ก็ตากฝนตากแดดนั่นอยู่ <laughs> เมื่อก่อนทิ้งไว้บ้านเหนือก็สงสารเขามอง
อืม
ไม่มีคนอยู่ แต่เล็บนางฟ้านี่ก็
เป็นของเก่าเหรอดูแล้วของเก่าเลยเหรอ
เป็นนางฟ้าจริงๆอ่ะ ผมผมให้ลูกสาวดูทางอินเทอร์เน็ตว่าถ้าฝันนางฟ้าจะได้เลขอะไร
อืม
เขาก็บอกให้ตอนเลขออกมาพ่อซื้อไหม มันก็บอกว่าเลขที่ฝันนางฟ้านะอาจารย์ลอง search ดูนะเลขนั้นน่ะ ไม่ได้ซื้อเลย
<laughs>
เลยไม่ได้สักบาทออกตรงๆเลยอาจารย์
เนอะ
งวดนั้นเลยอาจารย์
อืม
โอ้เสียดาย ผมถามว่าทำไมของทุกสิ่งทุกอย่างถึงมาอยู่กับผม เขาก็บอกว่า เบื้องบนเรียกแล้วเรียกแล้วนะอาจารย์
เขาเลือกเลือกแล้ว
ครับ
เออ
อะไรอะไรก็อยากจะมาอยู่กับผมหมดอ่ะถึงว่ามีเมีย ตอนนี้ไม่ได้กลับไป นอนกับเมียสักเลย
อืม
คือว่า กลายเป็นคนที่นอนกับผู้หญิงอะไรไม่ได้เป็นร้อนรุ่ม <laughs> ต้องอยู่คนเดียว
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ว่ารังเกียจเมียอะไรแหละ
อืม
กลับไปก็เออทานข้าวทานอะไร เขาก็กิน กินใครกินมัน
อืม
ผมไปผมมาสักแป๊บหนึ่งผมก็มา ดูแลไก่ดูแลอะไรหลวงหลวงหลวงปู่นี่แกชอบไก่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อาจารย์ โอ้โหไก่ผม ระยะนี้เป็นยังไงไม่รู้ ผมถูกได้กั้นอีกชั้นหนึ่งตอนแรกชั้นหนึ่งแล้วมันไม่อยู่อีกชั้นหนึ่งมันจะมานอนกับในห้างผมอ่ะ อาจารย์จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะแต่ผมพูดความจริงอาจารย์
ใช่
ที่ลูกแก้วนี่เขาให้ก็คือเพราะว่า ผมเป็นคนซื่อคนตรงเขาไม่มีอะไรให้ เมื่อก่อน เขาดูถูกผมจะตายอาจารย์ลูกก็เรียนหนังสือเนาะ
เหรอ
รถรางก็ไม่มีบ้านก็หลังเล็ก
อืม
เขาเกือบเอาไป เทียบกับหัวแม่เท้านั่นน่ะ
อุ้ย
บ้านผมอาจารย์
อืม
อย่างว่าเนาะลูกหลานก็ส่งเขาเรียนจนจบหมดอ่ะก็ เนยอ่ะติดเนี่ยอาจารย์ หวังนิดๆว่าเออหลวงปู่คงช่วยสักวัน <laughs> แต่ก็
เออ
ไม่ได้หวังอะไรนะอาจารย์ถึงว่าทำบุญทุกวันนี่ผมไม่ ผมไม่ใช่ว่าจะทำบุญให้กับตัวเองนะผม ระยะหลังนี่ผม อธิษฐานให้หลวงปู่ด้วยนะได้ไหมอาจารย์
ได้ได้ได้
ตอนนี้ก็ สุมไฟไว้นั่นเอา
เออปู่ชอบ
หลวงปู่รูปหลวงปู่ฝิงไฟนั่นแหละเอาน้ำใส่ไว้นั่นแหละน้ำให้น้ำกินนะ
ปู่
ครับเพราะว่าผมดูอาจารย์เนี่ยเป็นคนน่านับถือเนาะ ผมสามารถ
อืม
คนนี่ผมจะรู้เลยว่าคนไหน ดีไม่ดีจริงใจไม่จริงใจผมดูแค่แป๊บเดียวนะผม
อืมใช่ใช่ ใช่
แค่คุยสักกรรมเนี่ยผมรู้เลยว่า
อืม
ผมดูอาจารย์แล้วเป็นคนที่ ซื่อตรงมากครับ
แต่มันก็ไม่รวยนะมันไม่รวย
ครับก็เหมือนกับผมอาจารย์
อืม
ผมเป็นคนที่ตรงมาก
อ่า มีแล้วก็ช่วยเขาหมด
ชาวบ้านยังด่าผมเลยว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านน่าจะ งองอเสียหน่อยจะได้ของติดไม้ติดมือมาบ้าง ไม่
อืม
ผมคือ ถ้าจะออกผมออกเลยผมว่าอย่างนั้นอาจารย์
อืมอืม ผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่สวงจะไม่มีวันตกอับ หลวงปู่จะคอยดูแล ไม่ให้ลูกศิษย์ต้องลำบาก ถ้าไม่เหนือกว่าแรงกรรม เหมือนดังคุณจักริดคำปัญโย ที่มันสวดมนต์ภาวนาและประพฤติตนเป็นคนดี ที่มีแววที่พอจะช่วยเพื่อนๆที่เดือดร้อนได้ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ